สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยากพาชมสวนว่านของเรานะคะ ที่เห็นเป็นดอกสวยงามอยู่ตรงนี้นะเขาเรียกว่า ว่าน นางคุ้มนะคะ หรือบางทีบางคนก็เรียกผู้เฒ่าเฝ้าบ้านค่ะ ช่วงนี้ กำลังออกดอกสวยงามมากค่ะสีขาว นะคะ ยังมีอีกหนึ่งดอกกำลังแทงดอกขึ้นมานะคะ ซึ่งว่าน ตัวนี้จะเป็นว่านที่ปกปักรักษาคุ้มภัยบ้านของเราให้แคล้วคลาดอันตรายต่างๆนะคะ ค่ะ สวนของเราก็จะมีค่อนข้างเยอะค่ะ อีกว่านที่อยากให้ชมก็คือว่านชัยมงคล หรืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าเศรษฐีสอด ค่ะก็สังเกตดูที่ใบของเขานะคะเวลาเขางอกเอ่อออกมาเนี่ยใบของเขาก็จะสอดกันเป็นเอ่อ ต่อๆกันไปเรื่อยๆนะคะ ให้ความสวยงามมากเลย ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ชมกันนะคะตอนนี้ก็ ว่านของเราก็ กำลัง เติบโตนะกำลัง ออกไป ค่ะเห็นไหมคะ ใบกำลังสอดสวยค่ะ อีกต้นก็จะเป็น เศรษฐีเรือนในนะคะ ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นลางทองค่ะ ซึ่งของเราจะเป็นสวนว่านเลยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นรวยไม่เลิก ค่ะ นะคะ ส่วนต้นนี้ก็ เพื่อนให้มา ไม่ไม่ ทราบว่าเป็น มีชื่อว่ายังไงนะคะ ต้นนี้ก็ ก็เหมือนกันค่ะกำลังออกดอกแทงดอก เหมือนกันค่ะ คล้ายๆเป็นตระกูลพับพึงค่ะ แต่ไม่ทราบว่า มีชื่อว่าต้นอะไรต้นอะไรนะคะ แทงดอกออกมาสองดอกค่ะ ก็มี สวยๆ ทางนั้นเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ พามาชมอีกด้านนะคะ ของเรา ค่ะ ที่เห็นออกดอกสีแดงๆ เป็นพุ่มทรงกลมแบบนี้อ่ะ เอ่อเรียกว่าว่านกุมารทองนะคะ แล้วก็ เป็นว่านที่ ช่วยคุ้มภัยให้บ้านเรา แคล้วคลาดจากภัยอัคคีภัยต่างๆหรือว่าโจรผู้ร้าย นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น มหา มหาลาภนะคะ มหาลาภ ตอนนี้ก็เป็นเศรษฐีใบหนาของเรา เศรษฐีขอดตอนนี้ยังไม่ขอดเลยค่ะ ค่ะรอถูกรางวัลใหญ่ๆกระถางนี้ก็จะเป็นมหาโชคนะคะ ก็เป็นสวนว่านของเรานะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็เป็น อีกต้นของเรานะคะเศรษฐีสอดค่ะ ตรงนี้อยากให้ท่านผู้ชม ได้ชมค่ะ อันนี้เศรษฐีเงินหนานะคะ สวยงามค่ะใบใหญ่ ใบหนา ตอนนี้ก็ได้กระถางมาใหม่ก็กำลังจะเปลี่ยนกระถางเพราะว่ากระถางเดิมจะ เล็กไปแล้วค่ะ อันนี้เราก็ได้กระถางมาใหม่ ก็จะเปลี่ยนกระถาง เศรษฐีใบหนา นะคะ ก็โอกาสหน้าจะพาชมอีก ครั้งหนึ่งนะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะบ้านสวนจีรา จบคลิปด้วยเศรษฐีเงินหนาค่ะ